What we do here is go back, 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 back.
นะครับเข้ามาอีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ L3408 นะครับตัว DT นะครับ ตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับรถปรับสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์นะครับ มีใบมีดดินหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ มาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเข้าใหม่นะครับ34แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ ยางนะครับ 90%เลยนะครับ หน้าหลังนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ มีใบเอกสารซื้อขายจากทางร้านนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ 091 นะครับ 861 1191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ 063 นะครับ 313 0447 นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรวจเช็คปรับสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ หน้าใบดันดินเปลี่ยนใหม่นะครับ หน้าใบมีดนะครับ ใบมีดเปลี่ยนใหม่นะครับ สลักเกียร์หน้านะครับ ก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ พี่เอาเป็นคนเอามานะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์นะครับ ระบบเกียร์ต่างๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ จอนี่ก็ได้
จอดคู่กันเลยป่ะเนี่ย
อ่ะได้ครับ สวยนะครับชุดท้ายนะครับ สมบูรณ์นะครับเพลา PTO เต็มนะครับ หลังคาเปลี่ยนใหม่นะครับ ปรับสภาพทำสีเรียบร้อยนะครับ190,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็จะมีผานพวนนะครับผานพวนเลือกได้5ใบ6ใบนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยที่ 091 นะครับ 861 1191 นะครับ รถอยู่ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ รถเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น 34 แรงม้านะครับ ขอบพระคุณผู้ติดตามและรับชมนะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รถเข้าใหม่หนึ่งรายการนะครับ เครื่องเกียร์เงียบนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ 34 แรงนะครับ ตัวนี้ปรับสภาพทำสีเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับ รถเข้าอีกนะครับ วันนี้นะครับ รอบบ่ายนะครับ วันนี้เข้าทั้งหมด 3 คันนะครับ ก็คันแรกนะครับจะเป็น 30 แรงนะครับ หลังจากที่เข้าเมื่อเช้าแล้วคันหนึ่ง34 ไม่มีเล่มนะครับ คันนี้ 30 แรงนะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ รถจดปี 54 นะครับ คันนี้ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลังเต็มๆนะครับ ยางหลังใหม่เหมือนกันนะครับ คันนี้ราคาที่ 260,000 บาท 5,000 บาทนะครับ 265,000 บาท เล่มทะเบียนครบนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งครับ 3408 ตัวนี้เล่มทะเบียนครบเหมือนกันนะครับ ยางใหม่ 4 เส้น ตัวนี้ราคาที่ 220,000 บาทนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าผานพวนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ 0918611191 นะครับ น้ำมันเบิร์ด ตอนนี้ช่างก็เตรียมเอารถลงนะครับ อัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้ 3 คันนะครับ เข้าเรียบร้อยนะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ